วัสดีค่ะ แม่ใหญ่ใหม่ เจ โอ วัน ยินดีต้อนรับค่ะ มื้อนี้สิออกไปเบิ่งอัน ช่างเพิ่นโทรมาค่ะ ช่างนายช่างเขาโทรมา ให้ไปดูนอกกระชาน ที่เขาจะทำแล้วเราจะเอาลูกกรงอะไรแบบไหนอะไรยังไง เดี๋ยวแวะเข้าไปดูสักนิดนึงก่อนค่ะ แวะเข้าไปเบิ่งจักหน่อยก่อน โอ้ยโอ้ย
ก็สิเอานี่นะ นี่ วางให้สมมุติให้เบิ่ง
จ้าอ้าว
นี่ปั๊บมันบ่
อันนี้คือวาง
ถ้าเอาไม้เป็นเหลี่ยมแบบนี้เดี๋ยวสิเลื่อยไม้เป็นเหลี่ยมแบบนี้ตั้งนี่ปัก
ค่ะ อืมก็ดีเด้ล่ะ
นี่มันก็จังขันเอาน้อยมันก็ว่าย่านว่ามันผูแมันบ่ล่ะ
อ่าอ่าใช่ใช่มันตากแดด
เอออันนี้ตั้งตั้งให้ตั้งเลี้ยง
อืม
รอบแล้วก็นี่ตัวปิดบนเสามันเนี่ยอันนี้คือเสามันเออแม่มันน่ะ
โอเคอยู่ นี่ อันนั้นเสาตี อืมเอาเอาเอาโอเค ตามจังสั้นละ
บันไดอยู่ริมสุดเลยดิ
แมน
นั่น
บันไดอยู่ริมขึ้นทางอันนอกกระชานน้อยไอไอ
นี่นี่ นี่นี่นี่
ระเบียงอันหมองนั่งเล่น
อ่านี่บันได
บ่ให้ตรงบ่ให้ตรงกันกับอันห้องนอน
บันไดอยู่พี่สิ
โอเคอันนี้บันไดเป็นไดในสร้างไง
<laughs> ครับ
เออ
เรื่อยๆครับ
เรื่อยๆเตี่ย
กำลังกำลังโยมกฐินอยู่ครับ
โอ้
<laughs> กำลังโยมกฐินอยู่
ตีเอาเอาเอาว่ากันไป
จากสิมาตั้งแต่ว่าท่านกฐินพุ่น
เออเอาเอาเอาอ๋อได้ลูกแล้วครบแล้วสามอัน ได้ไหมยังนั่นล่ะ
อันนี้ไม่ดูวันนี้ออดเอามาให้
ไปดูข้างล่างมันไม้ยังนี่
ข้างล่างเป็นไม้แดง
อ่าไม้แดง เอานอกกระซ่านน้อยหน้าบ้านพอนั่งกินหมูกระทะอยู่ดอกที่แรกที่แรกว่ามันสิพอนั่งกินหมูกระทะได้บ่สันดอก ขึ้นดอกว่าว่า
บ่แม่นน้อยเด้อนี่
เอา เอาหลายเติบอยู่พอพอ
เออ
สมควร ที่แรกมันสั่นกุดุดอยู่เนาะอันบ้านก็ได้ บ้านเขาว่าบ้านหลังน้อย
เกือบเกือบซ้ำบ้านพุ่นเด้นี่น้อยน้อยกว่าบ้าน
<laughs> ๆน้อยนึงติ
สองเมตร
เออเอาเอาเอา
น้อยกว่าบ้านสองเมตรบ่แม่นสองเมตรแม่เมตรครึ่ง
อืม เอออันนี้อันนี้เราทำเล็กๆไว้เพื่อให้ให้สมกับว่าเป็นกระท่อม
บ่บ้านบ้านสองบ้านสามเมตรครึ่งอันนี้สองเมตรนี่
เออนี่สองเม็ดว่าติน้อยกว่าน้อยนึงแม่นบ่
เออนี่สองเมตรบ้านสามเมตรครึ่งนี่บ้าน
เอ้ยค่ะค่ะพี่น้องเอ้ย สิละบ้านน้อยแม่ใหญ่ใหม่ เฮามาอัปเดตอัน บ้านน้อยต่อค่ะพี่น้องต่อจากอันที่แม่ใหญ่ไปเบิ่งกันนอกกระชานเนาะ อันนี้อันนี้คือโตบ้านที่เฮาอี อีเอานอกกระชานนี่ไปดูเมื่อตะกี้น่ะมาค่ะพี่น้องนี่ อันนี้เด้อเฮาสิต่อ ออกมาทางนี้ค่ะ นี่ จะต่อออกมาจากตรงนี้เป็น สองเมตรนะคะ สอง บันไดบันไดจะขึ้นตรงนี้ค่ะบันได บันไดจะขึ้นตรงนี้เพราะว่าเราจะไม่ให้ตรงกับ ประตูห้องนอนนะคะ บันไดก็สิขึ้นมองนี้ขึ้นมองไม่ใช่ไม่นั่งอยู่นี่แหละ นะคะแล้วก็ มันจะมีออกมาเป็นอีกสองเมตรนอกกระชานน้อยค่ะ เฮ็ดลูกระแนงกันไว้นี่ค่ะ บันไดก็จะขึ้นไปตรงนี้แล้วก็ ขึ้นไป มองนั่งเล่นนี่ล่ะค่ะบาร์ นั่งเล่นอันนอกกระซานชมวิวทิวทัศน์ ด้านหลังก็จะเป็นสวนค่ะเป็นสวนเป็นสระ สระน้ำนะคะ ชมวิวต่างๆเนาะ นี่ค่ะ นอกกระชานอยู่แถวนี้ วิวกะซีออกข้างนี้ค่ะ นะคะ แล้วก็ ห้องน้ำเราจะเดินวางนี้ห้องน้ำไม่ได้อยู่ในตัวบ้านนะคะ ห้องน้ำจะอยู่ข้างล่าง กะว่าจะเอามุมนี้ มุมตรงนี้ค่ะ นี่ต่อไปตรงตรงใกล้ๆต้นต้นกล้วยหันหน้าออกไปทางถนนแต่แม่ใหญ่ใหม่จะปลูกต้นไม้แบบเป็นแถวยาว ตรงนี้อาจจะเป็นไม่รู้ว่าจะเป็นต้นอะไรนะคะ อ่าไว้บังอายนะคะตรงนี้ อ่าดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมนะคะ แม่ใหญ่ใหม่ชอบเวลากลางคืนให้มันหอมๆนะ อ่ะก็ทำความสะอาดแถวนี้ อันอันนี้ที่แรกว่าเฮ็ดเสา แล้วมันบ่บ่มักแม่ใหญ่ใหม่บ่มักก็เลยงัดออกมา งัดออกนะคะ อันนี้ฝรั่งหงเป่าซื้ออันนี้เพื่อนซื้อให้นะคะ งามใบอยู่แต่แต่ยังไม่เป็นดอก ไม่เป็นผลเพราะว่าเราไม่ได้มาตกแต่งเนาะ มีมะพร้าว โน่นค่ะสวนอันนี้สระสระลูกเล็กค่ะ สระลูกใหญ่อยู่อยู่ตรงโน้นอยู่ไกลๆโน้นนะคะ ไกลโน่น ฝั่งโน้นก็จะเป็นร้านถุงถังเสื้อผ้ามือสองนะคะทางนั้นจะเป็นแฟลตส่งพัสดุนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นนาตาชาคาเฟ่เป็นร้าน coffee แล้วก็เป็นที่ล้างรถนะคะ นาตานาตาชาคาเคนะคะ อันนี้คือบริเวณ ส่วนแม่ใหญ่ตอนนี้แม่ใหญ่ใหม่ เปิดน้ำใส่ทุเรียนไว้ค่ะ เดี๋ยวพาไปดู เปิดน้ำใส่ทุเรียนไว้ ปลูก ปลูกไว้เป็นแถวเป็นแนวอันนี้ก็คือกอไผ่ค่ะ กอไผ่ อันปลูกอัน ต้นดูสิคะว่าต้นอะไร ต้นพริกไทยอ่อนค่ะพี่น้อง นั่นพริกไทยอ่อนนะคะ ปลูกไว้ อันนี้ เป็นกอไผ่ ร่มรื่นเย็นสบายนะคะ สวนแม่ใหญ่ใหม่ร่มรื่นเย็นสบาย ปั๊มน้ำใส่บักทุเรียนไว้ค่ะพี่น้องนะ มื้อนั้นเจ้กรเข้ามาอันมื้อวันที่มาเพิ่นมาเพชรละคร เจ้กรกับทีมน้องนุ้ยน้องตองนะคะ อันรถขนอุปกรณ์ขนขนขนไฟอ่าพ่อใหญ่ยิ้มนะคะอ่าแกก็มาแม่ใหญ่ใหม่อนุญาตให้เพื่อนมาอ่านี่แหละค่ะ หาปลากิน เห็นเห็นแต่กองเพราะว่าแม่ใหญ่ใหม่บ่ได้อยู่นะคะแม่ใหญ่ใหม่ติดธุระไปด่านซ้ายนะคะ ก็เลยเห็นแต่เห็นแต่หม่องเบิ่งเพิ่นเผาหม่องเผาเพิ่นขี้ถ่าน ขี้ถ่านอยู่นี่พี่น้องบ่นู่นล่ะ ว่าได้ปลาหลายอยู่เด้เพิ่นว่าวานมื้อนั้นเจ้กรว่าโอ้ยเป็นต้นบักทุเรียนก็เลยหดให้ว่าซั่นเจ้กรขอบคุณเจ้กรเด้อเจ้กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ อันหดต้นบักทุเรียนให้แม่ใหญ่ใหม่แล้วก็บอกแม่ใหญ่ใหม่อยู่ว่าอันเอ่อตัดกล้วยไปเครือหนึงเด้อเอ่อน้องนุ้ยน้องนุ้ยกับอันเจ้กรตัดกล้วยไปเครือหนึงก็บ่เป็นหยังค่ะเพราะว่าเฮาบอกอยู่แล้วว่า อันอยากได้หยังหัวปุงหัวปีเอาไปได้เลยนะคะ เห็นแต่หม่องค่ะ เห็นแต่ลาย เห็นแต่ห้อยหั่นห้อย เพิ่นว่าปีหกเก้าเพิ่นสิมาแก้แค้นอยู่ค่ะ เพราะว่าวานวานรอบแรก วานรอบแรกได้หลายหลายว่าซั่นเด็กน้อยเห็นน้ำใสก็เลย โดดน้ำว่าซั่นน้ำมันหลายเด้พี่น้องพุ่นกระโดดน้ำบัดอีกแค่นึงบ่ได้ซ้ำว่าซั่นขอบคุณหลาย ๆ เด้อหดน้ำบักทุเรียนให้แม่ใหญ่ใหม่เจ้กรขอบคุณหลาย ๆ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ FC อีล่าน้อยนะคะ ขอบคุณมาก ๆแม่ใหญ่ใหม่ขอบคุณหลาย ๆ จ้า